ป้าดผู้ใดคือเอาขยะมาทิ้งคักทิ้งแน่แถวนี้เอาป้ายโครงการก็ปี 70น่ะจะเสร็จนะสู่ปะคำ3นางรอง 27 บุรีรัมย์ 81 โอ้โหยินดีต้อนรับสู่เส้นทางอารยธรรมขอลาดยำบักตอยเฮ็ดไม่เลยนี่ในปะคำนี่เสร็จแล้ว สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮา คลิปนี้ EP นี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปอัปเดตบรรยากาศงานขยายถนน4เลนอยู่ ทางพุ่นนะ เส้นปะคำนะทุกคน ช่วงโนนดินแดงปะคำทางหลวงหมายเลข348นะ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวผมไปเบิ่งเสือก่อนผมสั่งตัดเสือ มันเป็นสั่งตัดเอาเสือมาซ่อมก็คือเสือไส้ครับบิ๊กไบนี่แหละแต่ว่า ผมอยากให้มันพอดีกับโตผมพอได้เสือมา ว่ามันจะเป็นจังใดแน่ ได้ไปหรือจังใด เบิ่งด้วยเบิ่งดิเป็นยังไงบ้าง ข้างหน้านี่แหละ ได้ไหม ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร งั้นไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอาไม่มันเอาไปไม่ได้เดี๋ยวค่อยมาเอาโอเคไม่เป็นไรเก็บไว้ใส่กันหนาวก็ได้ <laughs> หาท้ายคลิปนี่แหละ <laughs> โอเคขอบคุณครับอู้มืน ก็คือให้ช่างมาแก้เสื้อ เป็นเสื้อบิ๊กไบค์ยี่ห้อ BMW <laughs> มีทีมงานเพื่อนให้มาแล้วที่นี่มันยาวประมาณพี่ละ ผมก็เลยอยากให้ตัดให้มันกระชับขึ้นอย่างตัวนี้นะ เลยแบบเพื่อนบ่อยากแก้มันเป็นเสื้อแบบ อีกเกรดนึงอะนะ ถ้าแก้ไปมันจะเสียไปเลยก็เลยอ่ะไม่เป็นไรเก็บไว้ ไว้แต่ใส่ ครับทัวริงกันแล้วกัน ออกทางหลวงหมายเลข348ข้างหน้าเฮา ในมุมกล้องนะถ้าตรงไปก็ไปเขาช่องตะโก ไปเขาช่องตะโกไปกรุงเทพไปชลบุรีช่วงนี้ไปได้ไกลว่าได้ครับรอเบิ่งสถานการณ์ก่อนเพราะว่าข่าว บอกว่า พายุกำลังเข้านะ มื้อวานน่ะฝนตกมืดมือมืดเว้นเลย แล้วเดี๋ยวเนี่ยมื้อนี้แดดๆจักหน่อยลองออกไปเบิ่งถ้าเกิดพายุออกแล้วผมจะตั้งจะพาทุกคนออกไป เบิ่งบรรยากาศถึงท้องถนนต่างจังหวัดหรือไปไกลๆในพื้นที่นี่จะได้เห็นน้ำกัน แต่คลิปนี้ EP นี้ผมก็จะพานี่แหละไป ดูบรรยากาศบนท้องถนนอ่ะเนาะพอได้เห็น ที่นี่โนนดินแดง ไปขึ้นถ้าจะขึ้นผมเห็นเปิดไฟเลี้ยวแล้วอ่ะเพื่อที่เพิ่นจะขึ้นมาเนาะ ผิวถนนในโนนดินแดงนี่ก็หลายช่วงหลายตอนที่บ่ค่อยดีนะครับขี่ก็ต้องระมัดระวังนะครับท่านผู้ชมนะ สามแยกสมปอยหรือสามแยกโนนดินแดงทุกคนแยกนี้ออกซ้ายนะฮะตั้งแต่ไปเห็นงานขยายถนนสี่เลนถ้าตรงไปก็ยังมีกันนะเดี๋ยว EP หน้าผมจะพาทุกคนไปเบิ่งเส้นละหานทรายนะครับว่าคืบหน้าไปฮอดใดแล้ว นี่ครับจากจุดนี้ไปโตอำเภอนางรอง36กิโล ผิวถนนจุดนี้บ่ดีปานใด นี่ เป็นผิวถนนมันบ่ค่อยเรียบปานใดนะมีหลุมมีบ่อ ครับมาเป็น2เลนแล้วนะนี่ยังอยู่เขต อำเภอโนนดินแดงอยู่ฮะเขตโนนดินแดงประมาณ1กิโลนี่แหละ แล้วก็จะเป็นพื้นที่เขตอำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์ข้างหน้าเขานี่แหละ คือเก่านะครับตามสเต็ปตามสไตล์ เดี๋ยวพาแวะอ่านไปโครงการเพราะบางคนเพิ่งมาเบิ่งคลิปนี้คลิปแรกในช่องของผมอาจจะบ่รู้นะฮะ ทุกคลิปนะผมจะบอกว่าป้ายโครงการเนี่ยถนนสายนี้ที่กำลังทำอยู่สิ้นสุดโครงการวันที่6เมษายน 2570แจ้งเพื่อสปาผู้ใดคือเอาขยะมาทิ้งคักทิ้งแน่แถวนี้เอาคือเป็นแนวนั้นคือเป็นจังสั้น นะขยะมาทิ้งในทางแบบสิวบ่น่ารักเลยนี่แหละสังคมไทย เอาลองพิจารณาเบิ่งครับ นี่ครับกำลังขยับขยายเป็นถนน4เลน นี่ลึกอยู่เด้นั่นเบิ่งในมุมกล้องมันอาจจะบ่ปานใดเนาะ ต้องระมัดระวังคุณนะอู้น้ำไหลไหลคักไหลแน่แท้ น้ำไหลน้ำไหล น้ำไหลจากทุ่งนานะว่าจะขี่ลงไปย่านมันมืนเพราะว่าฝนมันตกเมิดมือเมิดเว้นมา2 มื้อนะฮะมีมือนี่ล่ะตื่นขึ้นมาแดด แจ้งจ้างปางเลย ไปแซงไปก่อนเลยเลยครับรถตู้ครับ นี่ ชลบุรี ผมจะขี่ไปเรื่อยๆพาท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศ ถึงท้องถนนโอ้ท้องฟ้าสดใส ถ่ายคลิปกับย่ำเศร้านะ ตกแรกมากก็อยู่บ่ตกซะบ่ตอนคลิปนี้ออกอากาศนะรถบดจอดพักรถอยู่วันนี้วันเสาร์นะที่ผมถ่ายคลิป วันเสาร์ วันเสาร์วันอาทิตย์นี่หยุดบ่ท่านผู้ชมไหนผู้ใดเป็น FC ถนนไทยแลนด์อยู่ลองคอมเมนต์บอกเรื่องว่า หยุดนะหยุดทำงานไหมนะเสาร์อาทิตย์หรือว่า หยุดเฉพาะวันอาทิตย์แต่มื้อนี้บ่เห็นรถเครื่องจักรแสดงว่าวันเสาร์วันหยุดนะฮะหยุดเสาร์อาทิตย์ นี่ ถ้าเฮ็ดเสร็จแล้วก็จะสะดวกสบายนะจะสะดวกสบายขึ้นเยอะแต่ก็ขอแจ้งล่วงหน้าไว้ว่า ช่วงที่กำลังขยับขยายหรือเฮ็ดถนนอยู่เนี่ยนะก็ต้องระมัดระวัง ขับขี่รถด้วยความระมัดระวังเพราะว่ากลางคืนเนี่ยยิ่งกลางคืนเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยแทบจะมองบ่เห็นเลย คลิปก่อนหน้านี้นะผมถ่ายมาจากพุ่นนะเสิงสาง ผมแลนเส้นนี้กลางคืนมาโอ้โหมืดตึบเลยกลางคืนมันมืดอยู่แล้วนะแต่ว่าก็อีกแหละครับผมความมืดกับงานขยายถนนที่ว่ามีไฟส่องสว่างหรือไฟแจ้งเตือนก็แย่อยู่นะ ไอ้นี่เฮ็ดอย่างนี้เฮ็ดทอนบ่แมคโครเฮ็ดงานอยู่จุดนี้ โอ้เห็นน้ำไหลหลากน้ำหลากน้ำไหลเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ฝนตกต่อเนื่องเลย อย่างอ่ะซื้อพายุท่านผู้ชมพายุซื้ออย่างมันแกอย่างนะ คันแกกีบ่โอ้ซื้อพายุแหม่แม่นบ่ถ้าผิดขออภัยนะคันแกกี เนี่ยตอนนี้แดดออกโอ้เขาท่า ใช้ได้เลยแดดออกแบบนี้ นี่ผิวถนนเก่ากับบ่ค่อยเรียบเห็นปะ ใจจริงอะดีใจนะฮะที่เฮ็ดถนนซีเลนได้ แต่ว่า กะอีกนั่นแหละทุกคนซีเลนก็ต้องเฮ็ดให้แบบดีๆลังมองนี่เฮ็ดซีเลนก็จริงอยู่แต่มันห่างคราวเดียวห่างบ่โดน อ๋อทางพุ่นแมคโครกำลังขุดดินอยู่เข้าไปเบิ่งใกล้ๆกัน วันนี้รถแมคโครห้อยตีนแมคโครไป อู้เดี๋ยวถ้าตกไปดิเจ็บย่างคักเลยเด้อนี่ <laughs> บ่แม่นรถวิบากนะ ห้อยขี้ตมนะน้ำมันแบบคล้ายๆกับขี้ตมดินน่ะดินมันอุ้มน้ำมันก็เลยเฮ็ดให้เกิดขี้ตมเกิดเลนขึ้นเห็นบ่ จอดชะลอเบิ่งแมคโครนะ โอ้ให้กำลังใจเด้อสู้ๆสู้ๆตามป้ายโครงการก็ปี70น่ะจะเสร็จนะสู้ๆเด้อแมคโครเด้อ นี่ป้ายยางแถวนี้แต่ก่อนแถวนี้โค้งข้างหน้าของเฮาเนี่ยอันตรายมากๆรถเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากโดยเฉพาะรถบรรทุกรถบิ๊กไบค์นะหลังคนบ่ชินเส้นทางออกมาเกิดอุบัติเหตุตลอดเลย นี่ โค้งนี้ละโค้งอันตราย อันตรายพอสมควรเลย แล้วก็ โอ้น้ำว่าจะลงไปย่าน รถติดลม ว่าจะขี่ลงไป <laughs> ย่านรถติดลมผู้น่ะน้ำหลากน้ำไหลท่านผู้ชม เดี๋ยวผมว่า EP ต่อไปเนี่ยคลิปต่อไปเนี่ยผมจะไป พาท่านผู้ชมไปเบิ่งถนนเส้นละหานทรายอยู่เด้ ว่าเป็นจังไดเนี่ยอาจจะขี่จากปะคำนี่แหละไปแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมพาทุกคนเข้าไปใน อำเภอปะคำก่อนนะครับอำเภอปะคำว่าบรรยากาศเป็นจังไดเนี่ย พอให้ได้นั่งเบิ่งคลิปนี้แบบยาวๆจากโนนดินแดงไปปะคำ เบิ่งว่าอู้มีแต่หลุมซ้ำ เครื่องหน้าแข้งหมดนี่หลุมนี่มอไซค์ตกหลุมนี่มีบ่มีจุกอะล้อแม็กแตกอะ ระมัดระวังนะแจ้งเพื่อทราบเป็นถนนซีเลนแล้วทุกคน บัดที่นี่จากเนี่ยซีเลนไปจนฮอดนางรองเลย จนถึงนางรองเลย ข้างหน้าของเราสี่แยกสุขสำราญออกซ้ายไปเสิงสางไปโคราชออกขวาไปละหานทราย โอ้รถยางไปได้เนาะรถยางขนยางยางล้อรถยางน่าจะเป็นยางเก่านั่นแหละ EP ต่อไปเดี๋ยวผมจะออกพาทุกคนแลนเบิ้งเส้นนี่แหละไปทางละหานทราย แล้วก็ออกจากละหานทรายไปโนนดินแดงจะมีงานเฮ็ดถนนอยู่เดี๋ยวจะพาไปอัปเดตว่าเป็นจังไดแน่แล้ว จากนี้ไปนางรอง27กิโลนี่ตามป้ายเลยนี่ ปะคำ3นางรอง27บุรีรัมย์81โอ้โห ถ้าเป็นมอไซค์หัน ตกหลุมมั้งนะล้อแม็กแตกเลยนะ อันตรายอันตรายมากๆเลย นี่ จากไอ้สี่แยกสุขสำราญออกไปหาอำเภอปะคำนี่ผิวถนนก็บ่ดีนะทุกคน เนี่ยเบิ่งว่าอันตรายมากๆนะแถวนี้ ผิวถนนไม่ดี เบิ่งพูดอ่ะโอ้โห นี่ ระมัดระวังนะครับผมระมัดระวังผู้ใดขี่ผ่านถนนสายนี้ นี่ครับบรรยากาศในอำเภอปะคำ อำเภอปะคำ แยกนี่ออกซ้ายก็ไปเสิงสางคอนบุรีนั่นแหละครับ ตรง นะเพื่อผู้ใดเห็นเราคิดฮอดบ้านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เส้นทางอารยธรรมขอม เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศ ถนนในอำเภอปะคำเส้นทางกลับบ้านของใครหลายๆคน นะ ว่าหลายคนเวลาเดินทางกลับบ้านก็ทางภาคอีสาน ก็จะใส่ถนนสายนี้แหละผ่านแถวนี้น่ะ โค้งนี่ก็โค้งอันตรายแต่ก็บ่ค่อยเกิดเหตุดอกมั้งโค้งนี่ก็ได้ ว่า มันรถบ่ได้ใส่ความเร็ว โอ้เฮ็ดนี่เฮ็ดใหม่เสร็จเฮ็ดถนนใหม่เสร็จแล้วนะทุกคนลาดยางบักตอยเฮ็ดใหม่เลยนี่ในปะคำนี่เสร็จแล้ว เขาทาอยู่เด้ เขาทาอยู่เขาทาอยู่ อ้าว ก็ประมาณเนี่ยทุกคนพอให้ได้เบิ่งเส้นทางจากโนนดินแดงมา ปะคำ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนอีก EP หนึ่งจากปะคำไปอำเภอละหานทรายเพื่อไปเบิ่งบรรยากาศถนนน้ำกันว่าเป็นจังไดเนี่ยเอ้าอยากเห็นผมถ่ายคลิปลักษณะนี้อยู่ไสกะกดคอมเมนต์มานะเดี๋ยวผมจะ วิเคราะห์แล้วก็เดี๋ยวพาไปเบิ่ง EP นี้ก็สวัสดีครับผม